สวัสดีครับ FC ช่างเอ๋ทำได้ครับนะ FC ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ ช่างเอ๋จะพา FC ทุกท่านนะครับมาดูวิธีการ เพาะเชื้อเห็ดนะครับ ซึ่งไม่มีต้นทุนใดๆนะครับ เพียงแต่ เราไปบอกแม่ค้า หรือชาวบ้านที่ไปเก็บเห็ดนะครับ ที่เขาล้างเห็ดนะครับเห็ดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเห็ด ละโงกเห็ดไข่ เห็ดกอ หรืออีกมากมายนะครับเกือบทุกชนิดนะครับแม่ค้าเขาจะล้างใส่กะละมังนะครับ FC จะล้างกะละมังทีนี้สปอร์ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะออกมา ตามน้ำนะครับที่ล้างนะครับแล้วก็บริเวณ ตีนเห็ดนะครับแม่ค้าก็จะตัด ออกมา บริเวณที่เขาล้างนะครับซึ่งเขาจะใช้กะละมังล้างนะครับ ช่างเอ๋ไป บอก แม่ค้านะครับคนที่เก็บเห็ดนะครับให้เก็บน้ำนะครับทั้งน้ำทั้ง ตีนเห็ดทั้งดินนะครับคือใส่ไว้ ในกะละมังเลยไม่ต้องเททิ้งนะครับช่างเอ๋ไปขอมาครับเพื่อจะมาราดน้ำ เชื้อเห็ดนะครับไว้กับต้นยางนานะครับที่ช่างเอ๋ถ่ายคลิปไว้ ครั้งแรกๆครับใช้เชื้อเห็ดสดนะครับซึ่งเป็นตีนเห็ดและเป็นบริเวณดิน ที่มากับเห็ดนะครับ ที่เป็นเห็ด จากธรรมชาตินะครับในป่า ในบริเวณสวน ในป่าของจังหวัดเลยนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับวันที่ 25 กันยายนนะครับ FC ช่วงนี้พายุเข้าก็ทำให้ ชาวบ้านนะครับไปเก็บเห็ดป่าเยอะมากพอสมควรนะครับแต่ละคนก็ได้ คนละตะกร้าเลยนะครับ นี่ครับเชื้อเห็ดต่างๆนะครับ เราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับไม่ต้องไป หมักไม่ต้องอะไรเลยนะครับเป็นเชื้อเห็ดที่เข้มข้นมากเลยนะครับแม่ค้าเขาจะล้างเห็ดอย่างดีนะครับเพื่อจะนึ่งขายแกงขายหรือก็ขาย เห็ดสดนะครับเราก็ได้อานิสงส์จาก แม่ค้าที่เขาล้างนะครับ ช่างเอจะ ทิ้งไว้ประมาณวันสองวันนะครับเพื่อให้เชื้อราเห็ดนะครับเขาเดินใน น้ำก่อนนะครับเพื่อเพิ่ม เชื้อราของเห็ดนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณแล้วเราก็จะไปราดครับไม่ต้องขุดครับสูตรนี้ไม่ต้องขุดดินเลยนะครับ FC สังเกตดูนะครับจะมีเห็ด ต่างๆนะครับเยอะนะครับถุงนะครับ20 คูณ 30นะครับช่างเอ๋กะละมังเล็กๆนะครับกะละมัง ก็พอสมควรนะครับไม่เล็กเท่าไหร่นะครับใหญ่พอสมควรอยู่แต่ไม่เท่ากับกะละมังซักผ้านะครับ นี่ครับ สังเกตดูน้ำจะเป็นลักษณะน้ำขุ่นๆนะครับ ซึ่งเป็นน้ำ ที่เขาชำระล้างเห็ดนะครับจะเป็นดำครับแล้วก็ผสมสปอร์ด้วยนะครับแล้วก็จะมี เห็ดที่แก่นะครับก็จะหลุดออกมาแล้วก็ตีนเห็ดด้วยนะครับ FC นี่แหละครับ เป็นเชื้อเห็ดอย่างดีเลยนะครับ ต้นทุนต่ำครับ มีเห็ด หลากหลายชนิดเลยนะครับ สำหรับเราจะไปลาดนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ไปขอ คนที่เขาล้างได้นะครับ ให้เก็บไว้นะครับ ล้างเห็ดให้เขาเก็บไว้นะครับ เยอะครับหน้านี้เยอะมากครับช่างเอ๋ ไม่ได้ซื้อเลยนะครับเตรียมพร้อมนะครับ แนะนำนะครับ บางคนก็ สามารถเอาไปใส่ลงดินได้เลยครับสำหรับ ที่มี ตีนเห็ดและดินนะครับ สามารถขุดลงประมาณ 10-20 เซนติเมตรนะครับ ใต้ ต้นไม้ที่เขาชอบนะครับ เราต้องไปศึกษาว่าเห็ด เขาชอบอะไร แต่ ส่วนใหญ่นะครับที่เราปลูกต้นไม้นะครับ เราจะปลูกต้นยางนานะครับ เราจะไปใส่ต้นยางนานะครับ สำหรับช่างเอ๋ทำได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาบอกความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเพาะเชื้อเห็ดในสวนของเรานะครับ เราต้องศึกษาว่าเห็ด ต่างๆ เขาชอบต้นอะไรนะครับเพื่อนๆยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ ไปเสนอคลิปดีๆให้ FC ชาวยูทูบทุกคนนะครับ สวัสดีครับ